เออข้าพเจ้าขอฝากฝังต้น บอระเพ็ดต้นนี้ไว้กับผืนแผ่นดินที่นี้เพื่อจะมีความชุ่มชื่น เป็นที่มาแอวมากอยมาชม ของคนใด มาหูมาหัน ขอให้อยู่กับผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดเน้อ เออฝากฝังต้น บอระเพ็ด หรือว่า กำแพงเมืองจีน ในปกปักรักษา หัว ที่ป้องกัน อันตราย คนที่เป็นวัวเป็นควายเป็นคนก็ดี ปกปักรักษาพื้นป่านี่เน้อ